ไงครับบอสใหญ่ ความคืบหน้ายังไงกู้คืนได้หรือยังครับ ยังไง
บ่คือเลย
โอเค
ปวดหัวอยู่
ยังคือ สวัสดีครับ วันนี้เรามาบ้านซุ้มหลังคาเขียวครับ มาดูการทำงานของช่างนะครับก็ ถือว่า ทำมาตรฐานมากครับ มากับพี่หลงด้วยนะครับ พี่หลง พี่หลง บอกว่ามันเฝ้าดาวไว้มันมันพออยู่ ดูครับความแน่นหนาถาวร สุดยอดสุดยอดมากครับ บริเวณโรงช้างถ้าทำได้ถึงขนาดนี้โอ้สุดยอด แข็งแรงครับ ดูเหล็กนะครับ ดูครับสวยงามมาก ก็ใช้งบประมาณก็ เยอะนะครับ อย่างของน้องดาวก็ไม่คิดว่าจะ ถ้าเราทำถึงขนาดนี้ก็ ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราก็ทำตามที่เรา มีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับต้องขอขอบคุณพลังศรัทธาของ เอฟ ซี นะครับที่ทำข้อน้องดาวนะครับ แต่ว่าของโบบานนี่สุดยอดมากครับดูบริเวณบ้านนะครับ ที่มองเห็นนะครับ โอ้มันเจอพระเอกเรา โบบาน โบบานยังไงลูก ยังไงครับ เดี๋ยวมาปล่อยให้น้องดาววิ่งเล่นแถวนี้ครับ น้องเสือก็ทำได้โอเคมากครับดูสวยงามมาก นี่ถือโอกาสดีนะครับขึ้นรถมาถามข่าวนะครับ ว้า สวัสดี มาถามข่าวน้องเสือนะครับ ว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว หรือว่ากู้คืนช่องได้ไหมก็เอา ถามข่าวข่าวกัน นี่ครับบริเวณโอ้กั้นรั้วนะครับสวยงามมากครับ ให้ชื่น นะครับลูกค่ะสวัสดีค่ะลูกค่ะค่ะก่อนลูก ค่ะไม่สวัสดีค่ะพอเลยสวัสดีค่ะ ชื่นชื่นลืมพ่อแล้วชื่นดูดูยกหางใส่พ่ออีก มีพี่หลงมาด้วยนี่ พี่หลงมากับช้างไม่ค่อยถูกกันนะครับดูดูดู ชื่น ชื่นก็โอเคนะครับเนื้อหนังสมบูรณ์ดีดำ ก็ว่างๆนะครับพี่ก็จะให้น้องเสือเอาไปเล่นกับพี่เดือนอีกนะครับก็จะเห็นโมเมนต์ พี่เดือนกับ ชื่นนะครับ นี่ก็เจ๊เรา เจ๊รถถัง โอ้โห รู้ลักษณะช้างเชือกนี้นะครับคือจะประมาณว่าเชื่อง นิ่งมากเลย คืออย่างแม่แป้งเราเนี่ยหุ่นหุ่นสูง หุ่นดีๆนะครับจะ อาการจะเพี้ยวผิวผิว สุดยอดเลยครับ ยังไงครับชื่นชื่นทาแป้งนะลูก แค่รอยขาวๆนี่ไม่ใช่รอยปูนบ่ เล่นอะไรลูก หืม คิดถึงพี่เดือนที่ หาพี่เดือนไหมคะ ไปค่ะ พี่เดือนขาเอ้ยชื่นจ๋า ชื่นสวัสดีนะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้าพ่อไม่ได้เอากล้วยมาลูกพ่อไม่ได้เอากล้วยมา ชื่นจ้า ชื่นมามาต้อนรับพ่ออย่างดีเลย จ้า พ่อไม่กล้าเข้าไปใกล้หรอกลูก หนูนานๆทีมาหาพ่อ พ่อมาหาไม่ใช่ชื่นมาหาพ่อ อย่าไปเล่นอยู่ที่บ้านเนาะ เดี๋ยวเล่นอยู่ที่บ้านเดี๋ยวพ่อจะ ให้พี่เดือนเล่นด้วยนะลูกนะเดี๋ยวหาของให้กินนะลูกนะ ชื่นจ๋า ชื่นจ้า ชื่นสวยคิดถึงพี่เดือนไหมคะ ชื่นจ๋า เดี๋ยวเราดูพระเอกของเราหูจู้ พระเอกผู้วาน ไอ้หนุ่มสุดล้อ คุณล้อ พี่เช้าเขาไปเล่นกับน้องดาวนะครับพี่บัว เชิญจ้า ยังไงคะ คิดถึงพี่เดือนไหมคะ เจ เจรถถัง เจรถถังครับ โอ้โหหน้าใหญ่หุ่น ลำบึ้งเลย นี่ถ้าไปอยู่กับน้องดาวนี่เป็นแม่กับลูกกับน้องดาวนี่โอเคนะครับ หุ่นเหมือนกันเลย ดูส่วนพี่หลงของเรา พี่หลงครับ พี่หลงครับ พี่หลงมากับพ่อเหรอหลง พี่สิงห์อยู่ปะ
เอา
นี่เขา
เอาแดงห้าคือเอาอย่างอย่างละห้า
นี่เขาพอดีตน อู้ กินข้าวพอดีเลย
มามาครับ
ได้อะไรครับ
เบิ้ลเหรอเขาไอ้
อ่า
เขาเบิ้ลเหรอ
เอาเท่าที่มีครับแต่ว่าสีเขียวไม่ไม่เอาครับ
กินจะคนนี่ เสก
โอ้ยสีสีเขียวเอา
คิด
เอามาสองครับ
ฮะ
ฮะ
กินจะคนนี่
สามคนสี่คนครับ
สามคนสี่คน
ครับผม
แดงข้างหน้าจะเป็นสาม
ครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งแจ้งยอดโอนมาเลยครับ ในไลน์ครับผม
ว่าไงครับบอสใหญ่ ความคืบหน้ายังไงกู้คืนได้หรือยังครับ ยังไง
บ่คือเลย
โอเค
ปวดหัวอยู่
อยากกู้
เข้าช่องเจ้าของไม่ได้
กล่าวว่ากี่วันจะกู้คืนมาได้ ได้ไหมถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือ คือตอนนี้ได้ได้แค่ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือได้ได้ช่องกลับมาคืนแต่ว่าเข้าไปทำอะไรไม่ได้ เข้าไปดูก็ไม่ได้ เปลี่ยนได้แค่ภาพหน้าปกใน Gmail
อ๋อ
ครับเปลี่ยนได้แค่ภาพหน้าปกใน Gmail แล้วก็วิดีโอวิดีโอก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ วิดีโอเดียว <laughs> ทีนี้ทาง Google ก็ได้แต่รับปากนะครับว่าเอ่อเดี๋ยวจะ แก้ไขให้นะครับแต่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าวันไหนจะได้นะฮะก็ก็ภาวนาอยู่ มัน คือเขาตรวจสอบนะครับเขาตรวจสอบหลายหลายอย่างคือหนึ่งเขาก็ไม่มั่นใจว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของบัญชีจริงหรือเปล่า นะฮะแต่ว่าเอ่อมันก็มีหลักฐานคือกระบวนการทุกอย่างที่เราดำเนินการอ่ะคือมันจะลิงก์มาที่ที่ตรงนี้นะ
อืม
มาเข้าเครื่องนี้มาเข้าเครื่องนี้เครื่องนี้เขาก็เลยอ่ะแน่เขาก็เลยมั่นใจว่าเอ่อ คนคนนี้นะเป็นเจ้าของช่องบัวบานจริงนะส่วนคนที่อยู่ใน เอ่อในเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเขาก็บล็อกบล็อกไปบล็อกปิดปิดไว้ ครับไม่ไม่ให้ให้เข้ามาในช่องหรือเข้ามาในอีเมลได้หรือทำอะไรต่างๆคือเขาบล็อกไปเลยเขาบล็อกคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไว้บล็อกคอมพิวเตอร์ อ่าก็เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้เข้าได้แค่ iPad เนี่ยเบิร์ดเนี่ย เบิร์ดเนี่ยเขาเขาได้แค่
แม่นบอก
iPad
แล้วแล้วคนคนดูแลของเราล่ะมันกู้มันจะไม่ได้กู้ของเรามาได้คืนร้อยเปอร์เซ็นต์บ่คิดว่า
อันนี้ก็
คนที่คนที่ดูแลของเรานะ
ยัง เพราะว่ามันมันมันเข้าไปลบ มันเข้าไปลบวิดีโออ่ะมันก็ยังยังบ่ทันบอกบ่ได้ว่า เอ่อ ลบไปแล้วสิกู้คืนได้บ่
อืม
แต่แต่ว่าช่องอ่ะคนติดตามกลับมาเท่าเดิมสองสองแสนหน่อยๆเท่าเดิม
อืม
คอมเมนต์ มี
อืม
คอมเมนต์มี
อืม
คอมเมนต์มีครบทุกอย่างมีครบ ไม่ครบแค่วิดีโอ
อืม
วิดีโอนี่หายหมดเลย
แล้วแล้วแล้วคนติดตามที่ว่าคนเปิดช่องช่องช่องอะไรนะโบบาน เอฟ ซี เดี๋ยวนี้เป็นยังไง คนเข้ามาติดตามเรื่อย
ก็เข้ามาให้กำลังใจ เรื่อยๆครับเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาถามข่าว แนะนำวิธีต่างๆนะฮะให้เบอร์โทร ผู้ที่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะเราก็ได้โทรสอบถามโทร ติดต่อนะครับขอความช่วยเหลือนะเพราะว่า มันก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นแหล่งสื่อนะครับ สำรองของของช่องใหญ่ครับอันนี้ปิดขนาดถูกปิดแค่ช่อง
อืม
<laughs> สำรองได้ยังกระวนกระวายขนาดนี้
แล้วแล้วแล้วเครือข่ายของพวกเราเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไงเราจะป้องกันยังไงเครือข่ายของสมมติว่าของช่องน้องดาวอย่างนี้แล้วก็เครือข่ายหลายๆช่องอ่ะ
เครือข่าย ก็คือ ช่องน้องดาวใช่ไหมฮะช่องน้องดาวก็ต้อง
เออถ้าเราถ้าเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าจะให้เขาแอดได้ไง
แก้ปัญหา เฉพาะหน้าพูดตรงๆเลยว่า เอ่อ แก้ยากแก้ยากก็คือใครใครจะโดนแค่นั้นเอง
จะจะยากใช่ไหม เราถือถ้า เออ
เออ
ถ้าถึงฮัดไปแล้วก็โอ้
เออ ใครจะโดนแค่นั้นเองขนาดผมใส่คือความเป็นจริงอ่ะถ้าใครจะเข้าน่ะมันต้องผ่านเครื่องนี้
อืม
คือต้องกดยืนยันใช่ไหม
อ่า
ต้องกดยืนยันเข้าเครื่องนี้ปุ๊บ
อืมอืม
ขนาดผมทำไว้อย่างดีมันยังเข้ามาได้อ่ะ
อืม
ช่องก็คือ ก็คือถ้าโดนแต่กลุ่มเราก็คือมันดีอย่างหนึ่งคือมีคนดูแลให้นะครับจากสิงคโปร์
อ่า อ่า ก็นั่นแหละคนที่ดูแลพวกเรา
เออครับเขาเขามีคน support นะฮะเป็นเป็นรายเป็นรายงาน
แต่ว่าต้องใช้เวลาใช่ไหมถ้าสมมติว่าถูกเขาแฮ็กไปต้องใช้เวลา
ใช้เวลาใช้เวลาใช้เวลา
ได้คืนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ที่จะได้เท่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
นี่คือใช้เวลา ดีดีแล้วที่มันแฮ็กมันแฮ็กตอนตอนตีห้า
อืม
แล้วแปดโมงเขาทำงาน ใช่ไหม
ครับผม
เออแต่ถ้ามันแฮ็กตอน ตอนสักหกโมงเย็นนะใช่ไหม
ครับ
มันก็มีเวลาทำแบบ หกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ มันมีเวลาทำอะไรช่องเราสิบกว่าชั่ว
อืม
สิบกว่าชั่วโมง นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องดีของช่องพายบัวบานที่มันเลือกแฮกช่วงเช้า
อ่า
พอแปดโมงอ่าทางทางไลน์ทางทีมงาน YouTube เขาทำงานพอดีครับก็ มาปิด คุณรู้ไหมว่าช่องผมโดนปิดนะ
อ่า
ช่องผมมาโดนปิด
อ่า
ผมไปอ่านดู
อ่าอ่า
มันเตือนสามครั้ง ตามตามกฎของ YouTube ก็คือมันจะเตือนเราสามครั้งถ้าเราทำผิดใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าอ่า
อย่างเช่นเอาเอาอ่าคลิปอนาจาร
อ่า
คลิปความรุนแรงพวกนี้ลงอ่ะครั้งแรกมันเตือน
อ่า อ่า
อ่าครั้งที่สองมันก็จะให้ใบเหลืองครั้งที่สามให้ใบแดงปิดช่องใช่ไหมอันนี้คือผมโดนทั้งสามเลย
อ่า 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 อ๋อ
ในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
อืม
นะโดนโดนสามใบเลย โดนเตือนใบเหลืองใบแดงในเวลาครึ่งชั่วโมง
ทำไมทำทำไมทำไมคุณรู้ว่าเขาแจ้งเตือนคุณเป็นแอดมินเมล
ก็ในเมลเมลมันแจ้งมา
เมลแจ้งมา
เมลมันแจ้งว่าคุณได้ทำลงวิดีโอนี้วิดีโอนี้มันผิดนะเขาก็ให้ใบใบเหลืองมาเอาเขาเตือนก่อน
ครับ
พอมันลงวิดีโอที่สอง มันมันเอาไปลงทั้งหมดสามวิดีโอ ประมาณประมาณสามวิดีโอมันลงอ่ะไอคนที่แฮ็กไปเนี่ย มันเอาไปลงสามวิดีโอ อ่าแล้วมันก็ถูกถูกช่องคือผมก็ปิดไปเลย
อืมปัญหาที่มันมันแฮกของเราเนี่ยมันปัญหาเกิดขึ้นจากอะไรหรือว่าถ้าเราทำอะไรผิดแล้วเขาต้องแฮกเราด้วย
ปัญหา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเป็นมันมันเกิดขึ้นกับทุก creator ไอไอบริษัท V V Chain อะไรเนี่ย ผมไปดูแล้ว creator สามล้าน sub ยังถูกเลย
อืม
สองล้านอ่าแสนกว่า sub หมื่นกว่า sub ก็โดนโดนมันเนี่ยแหละเก้าแสน
ครับครับ
sub ก็โดนมันเนี่ยแหละ
ครับครับเอาอย่างนี้ผมไม่รบกวนคุณดีกว่าเดี๋ยวคุณกินข้าวเลยครับว่าไงบุญหลายแซ่บบ่เอ
โดนโดนมัน
ครับครับ
อ
มามากินข้าว
ครับ ได้ทำงานไหมวันนี้
หืม
ทำงานไหมวันนี้
ทำงานทุกคนทำงานปกติ
โอ้ยปกติวันนี้มันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
ครับผมได้ครับ
วันนี้วันเสาร์ครับวันนี้วันหยุด
งั้นเอ่อคือมาหาเก็บเห็ดมากิน
หืม
คือมาหาไปหาเก็บเห็ดมากินมากินเขาเขาทอดไข่มาดูไหม
อ๋อได้ครับผม
ไข่ปลา
อ่า ไข่ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนทักทักไลน์มามามาด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกดีกว่าครับให้เขาน้องเขากินข้าวได้ กินข้าวเสร็จแล้วทำงานครับผม สรุปก็ถือว่าโอเคนะครับก็น้องครูสิงห์นะครับก็ สรุปก็ประมาณนั้นนะครับก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อย่างที่ครูสิงห์นะครับ ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จง อย่าเป็นอะไรกับช่องน้องดาวแล้วก็ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ ก็น้องขนาดน้องน้องเสือน้องสิงห์เขามีความรู้นะครับแต่ อย่างผมพ่อดาวนะครับคงจะ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ ชื่นไปกับพ่อไหม ไปไหมไปบ้านไหมลูก ไปไหมครับ จ้า ก็อยู่เพื่อนบ้านชาว ช้างด้วยกันก็ถามความคืบหน้าเนาะ ก็สรุปก็เป็นประมาณนั้นนะครับที่ครูสิงห์ พูดให้ฟังนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่แล้วก็ช่องช้างดาวมงคลนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปวิดีโอ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชม หากคำพูดจาอันไหนที่พวกเราพูดออกไปอันไหนที่ไม่ค่อยเหมาะสมก็ต้องขออภัยนะตอนนี้ สวัสดีครับ